สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ได้ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการเลี้ยงแมลงโปรตีน BSF Black Soldier Fly เพื่อเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนและขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ตามภาระผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนการทำงานในระดับพื้นที่
ที่เราสร้างด้วยรักและแรงใจ เศรษฐกิจพอเพียงนำทางให้ก้าวไปอย่างมั่นคง ยั่งยืน Banrai ชายน้ำฟ้าหมดแหล่งเรียนรู้ปรัชญาพอเพียงจากสิ่งที่เรารักมาสร้างอาชีพเคียงประสานปัญญาพัฒนาชุมชนวิสัยทัศน์ที่มุ่งหมายสร้างงานพัฒนาคนและสร้างเยาวชนเพื่อการ
ซึ่งได้เริ่มตั้งแต่การทำความรู้จักกับแมลงโปรตีน BSF และการเตรียมอาหารให้กับแมลง การเก็บไข่ของแมลงโปรตีน BSF และการอนุบาลลูกหนอน การนำแมลงโปรตีน BSF ไปใช้ประโยชน์
ชายน้ำยังใสอุดมปลากุ้งหอย เป็นแหล่งอาหารเป็นที่พักคอยสัตว์น้ำแม่ใสไม่เคยขาดแคลนจากสิ่งที่เรามีสู่สิ่งที่เราหวงแหนรักษาธรรมชาติและสร้างทุกแดนนี่คือวิธีแมลงโปรตีน งานแสง